เฮ็ดน้ำย่อยมัน มันมันดำมันก็ มันก็บ่บ่บ่มีสีเนาะ ก็บ่เสร็จออก
เนี่ยปุ้มกับบ่ไปมาเนี่ย
นะ
ปุ้ม
ลาบ่
บ่สำบายว่าซั่น
แต่ที่ว่ามาเห็นมันกินโรงงานบอก
ก็เห็น
หืม
ก็เห็นอ้อลง story เหมือนทะเลาะกัน
ว่ากันอีกแล้ว
งอนไม่ใช่ทะเลาะหรอกน่าจะงอน
อ๋องอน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 
เออ เพราะว่าเมื่อวานอ่ะ ตอนเที่ยง
หมอเหรอเห็นไอ้กุ้งบอก
พยาบาลทักมา
เออเรื่องหมอพยาบาล
พยาบาลทักมา ทีเนี้ยตอนลุกไปอ่ะอ้อมันก็เลยพูดทิ้งท้ายว่า เขาก็รักของเขาแหละ
เนี่ย
แล้วมันก็ลุกไปเลยอ้อ ปุ้มก็เลยบอกงานเข้าหนูแล้วพี่น้อย
ใจเย็น
แล้วเพิ่งจะลุกไปไหนอ่ะ
ไอ้อ้อมันลุกมันพูดแล้วมันก็ลุกไปเลย
อ๋อ
ตอนแรกมันนั่งอยู่ด้วยกันมันกินข้าวมันชอบนั่งอยู่ด้วยกันไง พยาบาลแบบ เป็นหาเป็นเหวอะไรไม่รู้อยู่ๆก็ทักมา คิดถึงนะหรือว่ารักนะอะไรวะคิดถึงนะน่าจะคิดถึงนะนี่แหละ ตุ้งขึ้น
ต่อหน้าต่อตา
ต้อง
อืม
เรียบร้อยเลย
หนูก็ลืมบล็อกเขาว่ะสัน งานเข้าหนูอีกแล้วเนี่ยชวนเจ้าของกับหนู ตอนลุกไปอ้อก็เลยทิ้งท้ายว่าเขาก็รักของเขาแหละอะไรวะนางก็เลยลุกไปเลย อืม กินซอยนะ